เปิดพี่น้อง
แต่ในตูนซาดใส่เสื้อยังบ่ถือทางนะฟ้าวหลาย
ใส่ถือกอยู่ถือกอยู่มันนั่นอยู่เออ
แม่นบ่ เสื้อนอกพี่แม่
ใส่
กระดุมก็อยู่
เออ <laughs> เฝ้าไหลใส่เสียงว่าถือกทางฟ้าวน้ำตาเราบอกว่าเราสิมาเฝ้าไหลอันนี้
มาก็มาแต่หน้าตาตายนี่
เออนั่นล่ะอ่ะ <laughs> ใส่เสียงว่าถือกทางตาได้ท่วง เห็นแตะกระดูกพี่น้องโอ้แต่เล็ดตูนซาดแถวนั้น
บ่อยากให้ใส่ไปอีก
สวัสดีพี่น้อง <coughs> มื้อนี้สิไปเอาหวยน้ำแม่นลุงที่ขายผลไม้งวดก้อนนั่นไปซื้อผลไม้น้ำเล้าแล้วบอกว่า เราได้หวยเขาให้30กว่างวดแล้วพี่น้อง สาวขอนแก่นก็เลยบ่ทันได้มีเวลา โอ้ยฟ้าครึ้มพี่น้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มแต่ว่าเหลี่ยมตา เหลี่ยมตาเนาะขี่รถมอไซค์มาก็เลย เอออันนี้ทางในมหาลัยขอนแก่นนี่แหละพี่น้อง ไปซื้อผลไม้น้ำเล้าวันนี้เราเลยบอกว่าเดี๋ยวใกล้ๆงวดแล้วตาสิวมาให้ว่าซั่นว่า ก็เลยสิไปเอาน้ำเล้าเนี่ยพี่น้องเลยสิไปเอาหวยน้ำเล้าไอ้พระอาจารย์อยู่ทางพูนน่ะอยู่ทางไอ้โอ้ยจำบ่ได้ไอ้โอ้ยเดี๋ยวค่อยไปหาแล้วเนาะจื้อบ่ได้พี่น้องเอาโอเคเดี๋ยวสิพาไปถามแล้วเราขายผลไม้อยู่แถวหน้ามหาลัยอ่ะตามสาวขอนแก่นมาพี่น้อง ไปวันนี้เข้าไปหา เอาหวยน้ำมันพ่อตาแล้วนัดก็ไว้อยู่เซเว่นพี่น้องอยู่หน้าเซเว่นแล้วมาขายผลไม้โอ้มาอ้วนแต่เนาะวันนี้เพิ่งขับรถอันนี้อันงวดบางหันเนาะ
งวดว่า
ที่เพิ่นให้มาอันแม่อันแม่แดงที่อันเพิ่นไปหาเลขหาหยังเพิ่นก็ได้น้ำแบบนี้แม่นบ่ งวดวันนั้นเพิ่นให้มานั่นเพิ่นก็วงให้ได้พี่น้องน่ะวงให้
ซื้อเฉพาะวงเด้อที่บ่วงบ่ต้องไปซื้อเด้อ
เออซื้อแต่พอวงอัน
ที่บ่วงบ่ต้องไปซื้อ
สาวขอนแก่นก็เลยให้มาจากงวดแล้วนะตา
30งวดแล้ว
30งวดแล้ว
เออเนี่ยเอาเหลืออยู่หนึ่งพอดีนะ
เหลืออยู่ใบหนึ่งพะนะ
พ่อจะไปเพิ่น
อ๋อแล้วสิให้แล้วให้เปิดมืออัน
วันที่30
เปิดวันที่30พะนะพี่น้องวันที่30จังค่อยมาติดตามเบิ่งว่ามัน
สิไปคู่เพิ่นอยู่
เอามันสิให้คือกันบ่
ตัวเดียวกันเบิด
ตัวเดียวกันเบิดแม่นบ่แต่ว่าให้เปิดวันที่30แม่นบ่
ซื้อเฉพาะเพิ่นวงเด้อที่บ่วงบ่ต้องไปซื้อ
อันใบมุกเก่าๆเทียนอันเพิ่นเคยวงให้น่ะตาเอามาโชว์เบิ่งดูล่ะ
ตาเฝ้า
ตาฟ้าวเอามันสิได้อันไทยอันลงอันนี้จะเขาหั่นนะ
ฮะ
มันสิได้ไทยอันให้เพิ่นเสียถือนำนะอ่ะเอามาเบิ่งดู
อีกงวดที่มันออก53กับ86
53กับ86อันนี้เพิ่นก็อันนั้น มันเป็นปึกอยู่ได้พี่น้องมันเป็นปึกอยู่ที่เราอันได้มานะแต่ปึกนั่นน่ะปึกที่อันเคยถึก
นี่
เนี่ย ปึก30กว่างวดปึกนี่เราสิเก็บใบเก่าไว้ตลอด
เพิ่นบ่ให้เอาทิ่มให้เก็บไว้
ให้เก็บไว้ว่าซั่นพี่น้องนั่นล่ะเอาโอเคพี่น้องเดี๋ยววันที่30เฮาไปเปิดกันว่ามันเสียนตัวใด
อันนี้ตา
พี่น้อง นัดแล้ว จื่อบ่ได้ดอกเว้ากันน้อยเดียว แต่ว่าเราว่าเราได้หวยดัง เราว่าเราได้โตดีโตดังเขาให้มาหลายงวดแล้วเดี๋ยวมาถามเราเนาะ นี่ล่ะ ลืมแม่ตา ลืม
น่ะเห็นบ่
ลืมว่าอันเพิ่นดังมาจากไสก็เอาดับเครื่องดับเครื่องเดี๋ยวคุยกัน
สุรินทร์อำเภอปราสาทนะ
สุรินทร์
อำเภอปราสาทสุรินทร์
ไปฟ้าวๆมาฟ้าวๆเดี๋ยวยังค่อยเปิดกันเนาะพี่น้องเนาะ วันที่คันเปิดก่อนที่30เป็นหยังบ่ตา
มันเป็นเขตของเพิ่น
มันเป็นเขตของเพิ่นจะไปฝืนว่าซั่นว่าเอาแต่มันออกวันที่ใด
ออกวันที่1
ออกวันที่1ออกวันที่30เฮาเปิดได้ วันที่30สาวขอนแก่นค่อยพาพี่น้องเปิด
แต่ในตูนซ่าใส่เสื้อยังบ่ถือทางนะฟ้าวหลาย
ใส่ถือกอยู่ถือกอยู่มันนั่นอยู่เออ
เสื้อนอกพี่แม่
ใส่
กระดุมคืออยู่
<laughs> ฟ้าวหลายใส่เสื้อบ่ถือกทางฟ้าวนำตาเราบอกว่าเราสิมาฟ้าวหลายอันนี้
มาก็มาแต่หน้าตาทายนี่
เออนั่นล่ะอ่ะ <laughs> ใส่เสื้อก็บ่ถือกทางตาได้ท่วง เห็นแต่กระดูกพี่น้อง โอ้แต่เล็ดตูนซาด
บ่อยากให้ใส่ไปอีกอันเนี้ยกลับทางซะน่ะนะ
เตี้ย โอ้ให้กลับทางสวัสดี
เออกลับทาง
โอ้ยกันตาว่าบอกกันสิบ่ฮู้เด้น่ะใส่เสื้อผิดทางมาพี่น้อง
เอากัดรูปแมวคืออยู่ข้างในซะเด้
เออรูปแมว รูปแมวอันนี้อยู่ข้างใน โอ้ยห่ามเอ้ยรูปแมวอยู่ข้างในตรงนี้อันค่อยถือทาง อันนี้รูปแมวข้างนอก ตาได้ท่วง โอเคพี่น้องโอเค
จ้า
เดี๋ยวยังค่อยไปเปิดกันวันที่30เนาะถ้าจะถือนี่นัดเจอตาเลยพอมีเบอร์โทรเราอยู่พี่น้อง
จ้าจ้าจ้า
ให้มาเอาในมือเลย
มาเขียนในมือในกระดาษบ่เพิ่นบ่ให้ไล่บ่ให้คิดไป
อืมว่าได้ตัวใดเห็นบ่
อย่ามันดังมันหยังไปนะ
อืม
คือบอกให้เพิ่นมาเขียนในมือเจ้านั่นนะ
จ้า ถือเนี่ยใครสาธุเอาโอเคพี่น้องวันที่30มาเปิดเบิ่งกันพี่น้องตาเราไปแล้ว จอดเอาเลขกันอยู่หน้าเซเว่นพี่น้อง <laughs> อันใส่เสื้อกับว่าถือทางเปลี่ยนใส่ไม่แล้วล่ะบัดนี้ถือทางแล้ว ตาเราท่วงเปล่าไร อาบน้ำแล้วอันทาได้แต่ปากคิ้วก็ ทาได้แต่รองพื้นหน้ากับท่านได้อันทาแป้ง เปล่าน้ำตาตาเราสิไปต่อพี่น้อง ไอ้หน้าเซเว่นอยู่มอขอ โอเคงวดนี้วันที่30เปิดพี่น้องเปิดเดี๋ยวจังค่อยมาเบิ่งกันว่ามันออกตัวใดยังค่อยติดตามน้ำสาวขอนแก่นเพราะว่าเราบอกว่าเขาถือมาแล้ว30กว่างวด แต่ว่าเป็นแบบกระซิบบอกกันแล้วก็เขียนซองให้กันต่อกันเนาะเออบ่ให้บอกตรงๆบ่ให้ไลน์บ่ให้ถ่ายรูปส่งว่าซั่นพี่น้องจังค่อยมาทับ เบิ่งน้ำสาวขอนแก่นมื้อที่30เนาะว่าสิเป็นตัวใดคันถือนี่เดี๋ยวสิไปเอาน้ำเราอีกเราบอกว่า เราไปเอามานี่ เราลงทุนไปน้ำเพิ่นนี่ ไอ้ พุ่นเด้ เหมารถเหมาหยังไปเอาน้ำเพิ่นพุ่นเด้พี่น้อง อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ เลขวันที่1ตุลาเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามน้ำสาวขอนแก่นด้วยพี่น้อง ขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ